เวลาที่มีคนโทรเข้านะครับเราจะได้ยินเสียงเบามากนะครับเร่งเสียงจนสุดนะครับก็ยังเบาอยู่นะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับคือไม่ต้องเสียเงินในการซ่อมนะครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับก็ไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องงานซ่อมแล้วก็การใช้งานนานนะครับหลังจากนี้ผมตั้งใจที่จะทำคลิปเพื่อให้ความรู้กับลูกเพจแล้วก็ให้ความรู้กับผู้ที่ใช้งาน iPhone นะครับโดยจะใช้ชื่อคลิปว่าคุยกับช่างซ่อม iPhone นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่1นะครับ ก็จะคุยกันเรื่อง เวลาที่มีคนโทรเข้านะครับเราจะได้ยินเสียงเบามากนะครับ เร่งเสียงจนสุดนะครับก็ยังเบาอยู่นะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับคือไม่ต้องเสียเงินในการซ่อมนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวให้กล้องมาใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู สาเหตุที่ เสียงเบานะครับ ผมซูมให้ดูเลยเห็นไหมครับ บริเวณนี้ อาจจะเป็นลำโพงสนทนานะครับ ตรงนี้จริงๆจะเป็นคล้ายๆตะแกรงนะครับ เสียงของลำโพงจะออกมาตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้คือเห็นไหมครับว่า ตัน เสียงจะเบามากนะครับ เราสามารถแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ด้วยตัวเองได้ไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมนะครับเพราะเข้าร้านซ่อมบางครั้งบางร้านเขาก็จะคิดเงินนะครับแต่นี้ไม่ต้องนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ ผมจะใช้แปรงขัดนะครับแต่ว่าผมจะใช้น้ำยานะครับคือจะใส่น้ำยานิดนึง รอนสันครับสามารถใช้รอนสันได้นะครับ หรือเอาอะไรเขี่ยก็ได้นะครับเห็นไหมครับจะเริ่มสะอาดขึ้นนะครับ
ถูไปเลยครับ ตรงนี้ไม่พังไม่พัง อย่าใช้น้ำนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะช็อตอีกนะฮะ
หรือเอาเข็มจิ้มๆก็ได้นะครับให้ออกเขี่ยๆอย่างเงี้ยครับถ้ามีนะครับแต่ว่าอย่าลืมปิดเครื่องก่อนนะผมลืมบอกไปว่าการจะทำความสะอาดต้องปิดเครื่องก่อน
เห็นไหมครับว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ก็ดูแลให้ iPhone สะอาดนะครับ ก็จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับผม โอเค รับรองว่า เสียงชัดขึ้นแน่นอนครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาลำโพงสนทนาเสียงเบานะครับ สามารถซ่อมด้วยตัวเองได้นะครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ